ข้าพระพุทธเจ้า พลเรือโทกิติพัฒน์วัฒนาวงศ์รองประธานมูลนิธิโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กองทัพเรือ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ ขอพระราชทานกราบบังคมทูล อ่านคำกล่าวอศิรวาทราชสดุดีเทิดพระเกียรติดังนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือแห่งนี้ กองทัพเรือได้ดำเนินการก่อสร้างขึ้นเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ เนื่องในโอกาสครั้งที่ทรงพระ เจริญพระชนมพรรษาครบ5 รอบ โดยมีพระบรมราชานุญาตโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระราชทานนามเป็นชื่อโรงพยาบาลว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กับเสด็จเป็นองค์ประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์ เมื่อวันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 อันความปลาบปลื้มปิติ มาสู่บรรดาเหล่าปวงข้าพุทธเจ้า ข้าราชการ และลูกจ้างโรงพยาบาล อีกทั้งประชาชนในพื้นที่เป็นอย่างยิ่ง ข้าพระพุทธเจ้าพร้อมด้วยเหล่าบรรดาข้าราชการลูกจ้าง โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ รู้สึกซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้น ผองข้าพุทธเจ้าขอให้สัตย์ปฏิญาณ ต่อใต้เบื้องพระยุคลบาทว่า จะปฏิบัติหน้าที่ด้วยความจงรักภักดี และให้การดูแลสุขภาพแก่เหล่าพระสงฆ์นิกรในพระองค์ ให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ กระจาย ไปไกลสมกับที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณ พระราชทานนามให้กับโรงพยาบาลแห่งนี้ว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ สุภฤกษ์เบิกร่าบรมนาถ จักรีพระราชแม่มิ่งไทยในสยาม จริยวัตรสุดประเสริฐเลิศงดงาม เทิดพระนามแซ่ซ้องสดุดี ประชาราษฎร์ร่วมน้อมอภิวาท แด่องค์พระราชินีนาถเฉลิมศรี ทรงส่งเสริมการกีฬาทั่วธานี ทุกถิ่นที่ร่มเย็นด้วยพระเมตตา เฉลิมพระชนพรรษามหาสมัย ขอเทิดไท้องค์ราชินีศรีสยาม พระมารดาของแผ่นดินถิ่นไทยงาม รุดเรืองรามลุ่งล่าศรีสากล ขออัญเชิญเทพเทวาพร้อมไตรรัตน์ น้อมมนัสอัญชุรีทวีผล ด้วยบุปผามาลัยพจน์บทนิยม เฉลิมชนมงคลสวัสดิ์พิพัฒน์พร ในอภิลักขิตสมัยเกษมศรี คู่พระบารมีองค์จักรีศรีสมร ทรงเกิดเกียรติกึกก้องนิรันดร ถวายพระพรขอพระองค์ทรงพระเจริญ
ในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือพลเรือตรีคณินชุมวรถายีกล่าวรายงานวัตถุประสงค์ในการจัดงานค่ะ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ การจัดกิจกรรมเดินวิ่งการกุศลมินิฮาล์ฟมาราธอนในวันที่ 12 สิงหาคม 2557 นี้ มีวัตถุประสงค์เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา 12 สิงหา 2557
และมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง การกุศลมินิฮาล์ฟมาราธอนครั้งที่ 9 ประจำปีพุทธศักราช 2557 นี้กุศลในครั้งนี้ ผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านที่ได้มาร่วมกิจกรรมการเดินวิ่งการกุศลมินิฮาล์ฟมาราธอนในเช้านี้จะได้พร้อมใจกันเทิดพระเกียรติและน้อมระลึก ถึงพระมหากรุณาธิคุณ อีกทั้งดำเนินการกิจการเดินวิ่งการกุศลมินิฮาล์ฟมาราธอนร่วมกันเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 82 พรรษา ใน 12 สิงหาคมนี้
ในช่วงเวลานี้นะคะได้ปล่อยตัวนักกีฬามินิมาราธอน 10.5 กิโลเมตรจากจุดสตาร์ทแล้วค่ะ